สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning นะคะ หน่วยปลอดภัยไว้ก่อนมีสมาชิกดังนี้ค่ะ ดิฉันนางสาวกรวีบุญเกินรหัส ศูนย์หนึ่งแปด ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกนกการทองหล่อรหัส ศูนย์สองหนึ่ง ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิริพัฒน์ชมพูรหัส ศูนย์สองสอง ค่ะ
พวกเราจะมาสาธิตวิธีการเล่นในหน่วยปลอดภัยไว้ก่อนการข้ามถนนและสัญญาณการจราจรนะคะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ สื่อและนวัตกรรม ทางม้าลาย รถจำลอง สัญญาณไฟจราจร ป้ายสัญลักษณ์ ป้ายให้เลี้ยวซ้าย ป้ายให้เลี้ยวขวา ป้ายสัญญาณจราจร ป้ายหยุด ป้ายระวังคนข้ามถนน
วิธีการใช้ หนึ่ง สนทนาเรื่องข่าวเกี่ยวกับอุบัติเหตุในการใช้รถใช้ถนน โดยให้เด็กๆคิดหาวิธีใช้รถใช้ถนนอย่างปลอดภัย โดยใช้คำถามดังนี้ เช่น เราจะมีวิธีใช้รถใช้ถนนอย่างไรให้ปลอดภัย หรือเมื่อเด็กๆจะข้ามถนนเราต้องปฏิบัติอย่างไร สอง คุณครูมีป้ายสัญลักษณ์มาให้เด็กๆดู และดูว่าประสบการณ์เดิมเด็กรู้จักป้ายสัญลักษณ์อะไรบ้าง เปิดโอกาสให้เด็กเดินออกไปถามคุณครูหรือบุคลากรภายในโรงเรียนว่าป้ายสัญลักษณ์นี้คืออะไร จากนั้นให้เด็กๆแบ่งกลุ่มเพื่อแสดงบทบาทสมมุติ สาม ให้เด็กๆเล่นตามข้อมูลที่แต่ละกลุ่มได้มา จากนั้นให้เพื่อนร่วมแสดงความคิดเห็นว่าทำแบบนี้ได้หรือไม่ และมีวิธีอะไรมานำเสนอบ้าง จากนั้นให้เด็กๆแสดงบทบาทสมมุติตามข้อมูลที่ได้แลกเปลี่ยนมากับเพื่อน สี่ สรุปจากบทบาทที่เด็กๆแสดงว่าถูกต้องหรือไม่ และคุณครูสามารถให้ข้อมูลเพิ่มเติม หากมีวิธีที่แตกต่างออกไปค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะกับ Active Learning ซึ่งเน้นการลงมือทำและการมีส่วนร่วมของผู้เรียน และผู้เรียนจะได้ทักษะดังนี้นะคะ หนึ่ง ทักษะการคิดแก้ปัญหา สอง ทักษะการคิดการวางแผน สาม ทักษะการคิดการลงมือทำ สี่ ทักษะการคิดความคิดรวบยอดค่ะ นอกจากนี้ผู้สอนสามารถปรับเปลี่ยนและยืดหยุ่นการเรียนการสอนตามสถานการณ์ กลุ่มพวกเราก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่สนใจและนำไปต่อยอดได้ไม่มากก็น้อยสำหรับกิจกรรม Active Learning วันนี้ขอลาเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ